ก็สวัสดีให้ผมจุ๊กแก้หนึ่งแห่นะครับอยู่เกมของนะผม กับฮีโร่ Parallax นะก็ ไปครับบนเลย อ่ะก็ตามมาทีที่ห้าครับสกอร์สามสาม Parallax สองสองนะครับ ก็สูสีฝ่ายเราก็จะมีลาเต่านะครับ ข้างล่างเป็นเมดเบนกับแลมเพจ ฮัลโหลกลางครับช้างกับกีเน็กข้างบนนะครับข้างล่างเป็นแซมพากับ เอ็มพานั่นเอง แล้วยังไงจังหวะนี้ นี่ครับ ulti ปาดเลยครับโอ้โหรอรออะไรอะรออะไรรอ โอ้โห พาแรกนะครับเป็นตัวที่เวลหกเวลเจ็ดมีเลเวลเนี่ยก็สามารถโซโล่ได้แล้วนะครับ ulti ปาดไปโซโล่โคตรโคตรแรงนะครับ แต่ทั้งที่ของไม่ได้มีอะไรเลยนะครับมีขวดก็ไม่ได้บวก stack รองเท้ารองเท้าลมด้วยนะครับก็ไม่ได้มี stack ของ mana อะไรเลยนะครับ มีเนี่ยสร้อยอินโง่ๆอันหนึ่งนะครับก็โซโล่ได้แล้วเออมันต้นเกมมันแรงเอาเรื่อง แต่มันใช้ของเยอะนะครับแล้วปาดที mana แม่งหมดละ อ่าเป็นตัวที่ใช้ของเล่นค่อนข้างเยอะแต่ว่าแต่ว่าแรงโหด มา ได้ลูเลเจนด์ครับผมแล้วไปด้านล่างต่อ จะเอ เอาละครับอุ้ยเอ็มพาดปิดทางแรมเพจชนปาดหนึ่งทีเรียบร้อย ได้คิวอยู่อุ้ยกระตุกนิดนึงอ่า เอาเบลลี่มานะ กลับบ้านก่อนไหมโอ้ยมีดีเจไม่ต้องกลับ แต่แปลกอย่างหนึ่งเว้ยช่องผมอะฮีโร่พาแลกอะ คนดูแม่งน้อยสมมุติว่าเฉลี่ยคนดูหนึ่งหมื่นวิวใช่ไหมพาแลกก็เหลือแปดพันฟินนะฮะคนบ่นเยอะแม่งเบื่อมาบ่อยแต่เฉลี่ยยอดวิวจะหมื่นห้าของฟรินเออของพาแลกกันน้อยกว่าตัวอื่น แล้วปาดไปฮะเก็บหนึ่ง เก็บสองโอเค เออไม่รู้ทำไมคนดูยอดดูพาแลกอะแม่งจะน้อยกว่าตัวอื่นเว้ย มัน มันมันไม่ <laughs> มันก็เป็นตัวที่แบบคิวได้เยอะนะแบบเล่นแบบปาดไปปาดมาเออ แต่เป็นแบบว่าเออสเกลโนเมด เลวันนอฟรินอะไรเงี้ยอ่ะคนอาจจะแบบชอบดูเยอะกว่าก็พาราแลก นี่เรื่องจริง ปาดมาสวย ไม่รู้ไม่รู้เพราะเหตุผลอะไร <laughs> เออเอาเต่าโดนแล้วเต่าเต่าเต่าเรียบร้อย แบบคนไม่ชอบดู support ยังพอเข้าใจนะแบบเออ support มันอาจจะแบบ ไม่ได้คิวบือหว่าไม่ได้มีลูกเล่นอะไรเงี้ยอ่า แต่ Parallax ก็เป็นตัวที่ มัน มันก็เรียกว่า carry หรือเปล่าวะ carry มันมันก็มันก็ได้อะ อาร์ วี คือ carry ที่ตีไกลที่ทำ damage จากการตี แต่ Parallax มันก็เรียกอย่างนั้นก็ได้อะ carry ใน HoN คือตัวที่ทำ damage ใน เยอะๆอะในในใน fight อะก็ก็นับว่าอย่างนั้นก็ได้นะ carry skill <laughs> แต่ อาร์ วี Parallax เรียก mage ไง เออ ใช่ไหม อันนี้มันไม่มี mage อ่ะ อ่า ถ้าเป็น อาร์ วี ก็คือ mage อันนี้ก็คือ carry อ่ะ เราเรียกว่า carry carry solo อะไรเงี้ย มาต่อครับ ปาดมา รอปาดอีกทีหนึ่งเรียบร้อยครับดูดิฮะ ปาดสองทีก็ล่วงแล้ว เออ จัด rank แบบใน อาร์ วี เข้าใจง่ายกว่านะ จัดโหมดอะเออ carry คือ ตัวตีไกล ที่ทำ damage จากการตี mage คือตัว skill เออ support ก็ปกติ แทงก็รู้อยู่นะฮะ fighter อ่า fighter ก็คือตัว ตัวตีใกล้นะครับ ที่ที่ทำ damage เหมือน carry แหละ แต่ว่าเป็นตัวตีใกล้แทน fighter ก็เนี่ย Mage Bane อะไรเงี้ย อ่า เออ แยกงี้แจ๋วนะ เออ เข้าใจง่ายดีอะแยกแบบ อาร์ วี อะ ไป โอ้โห โดนปาดมาเรียบร้อย โอ้โห ตายครับ ไม่รอด ส่วน assassin ก็ตัวโซโล่ไง Fade อะไรเงี้ย เออ Fade ตัวอะไรวะ นั่นแหละ assassin นักฆ่าหลัง โซโล่หลัง เออ เนาะเนาะ แยกแบบ อาร์ วี ดีกว่า แต่ HoN มันสิบปีไง <laughs> อาร์ วี เพิ่งมานะครับอาจจะจัดตำแหน่งได้ดีแล้ว อ่าโดนแล้วครับ เกิดมาอีกหนึ่งชีวิต และช้างมาช่วยครับ จังหวะนี้ แต่ว่ามานาไม่มี มีสไลด์หรือเปล่า เจอลาสตาร์ทไปครับ แล้ว โอ้โห ฮาโลก็มาดัก เอาไง เมดเบนมาช่วยพาแลกปาดมา โอ้โห แล้วอยู่ติดกันเก็บสองครับ ยังไงน้องช้างเฮ้ย เมดเบนได้คิว ออกเป็นเจาะเวท ปาดหนึ่ง ปาดสอง โอ้ย เลื่อยสังหารเนาะ
ไปสามแล้วเหรอ เด็กๆไปน้อง
regen อีกแล้วโห ได้ได้ regen เฮ้ย เอาตอนนี้สกีเอ้ย สกอร์เก้าต่อสิบสามแล้วครับห่างกันไม่กี่ตัว แต่พาอะไรกดไปสิบเพื่อนไม่ได้ kill เลย เพื่อนกินไข่เลยอ่ะ แบ่งเพื่อนหน่อย อ่ะทางไฟทางวอร์ดครับ อ่าทางนี้ก็วอร์ดก็เห็น Parallax มาก็เลยถอยไปก่อน อ่าโดนนะโดนเอ้ยมันมันนอนมางั้นวะ มันนอน <laughs> นอนมานอนมาป่าเรียบร้อย แล้วไม่เห็นแต่วะถามจริงก็เห็นอยู่ไม่ใช่ว่ามันมา แล้วเดินไป skill ใส่แรมเพจทำไมอ่ะ
เริ่มมีกลิ่นแล้วนะ
อ่ะป่าเข้าเลยแล้วกันเปิด ulti เรียบร้อยโอ้ยตายไหมตายไหมเอาชิบหายแล้วมานะหมดเอ้ยแล้วไม่เห็นโอ้โห ทำไมตายอ่ะโอ้โหป้อมตีไม่เห็นเหรอ อ๋อนี่ครับเราไม่เห็น damage ป้อมตี แรมเพจมึงบังอ่ะไอ้เหี้ย โอ้เรียบร้อยฮะเดี๋ยวรอเกิดแป๊บนึง
สวรรค์แตกแล้ว
มาเกิดแล้วครับเอาเป็นจอเวทเวลสาม แล้วว่าไปด้านบนเลย โอ้ย ulti โอ้โหเมดเบนนะครับเก็บพาโลไปได้ ไปนะไปเอาบนดีกว่า ปาดไปสวย
อย่าดิ้นครับอย่าดิ้น
เรียบร้อยครับป้อมบนแตก
พี่บอกตรงๆนี่มันทางของพี่ชัดๆ
ขอโทษนะเพื่อน ขอโทษอะไรวะลาดเหรอ อ๋อพิมพ์ทั้งหมดเลย อ๋อไม่ใช่ใช่พิมพ์กับฝั่งตรงข้ามมั้ง รู้จักกันหรือเปล่า นะน่าจะเป็นไอคอนนะครับ เดี๋ยวกลับบ้านไปคงแยกไอเอาสมองออกจากรีมานาแล้วก็เป็นไอคอน ตามสเต็ป มาอันติปาดหนึ่ง ปาดสองโอ้โหเรียบร้อย ป๊าบตันไปปาดมาหนึ่งโอ้เรียบร้อยครับลาได้นะตัวนี้ อ้าว นึกว่าจะแยกครับแต่ว่าไม่แยกครับออกสมองมาแยกต่างหากก็เป็นไอคอนแล้วก็ใช้รีมานาเลยนะครับ มาโอเครีมานาไอคอน แม่แอบฟาร์มป่าเขาอีก อ่ะพาแรกแอบอยู่ครับ แล้วใจเอ๋ ศึกของแข็ง <laughs> นี่ครับ ulti มา โอ้โห เรียบร้อยนิ่มๆ เอ้ย ทาโร่ skill มา เร็วพาแลกปาดเร็วหูหายดีครับ เก็บสอง ยังไงเข้าไม่เข้า จะตุยแล้วนะแรมเพจอะ มาเอ็มพาสิงกินเองมา แล้วนี่ครับ ไปเอาแรมเพจ ไอเอ็มพาปิดทางช่วยครับ
ก่อสร้างของพวกเองโดนตีอยู่
อ่าเอา เอ็มพาไปแล้วจ้า ไปแล้วจ้า เอาเอาเอา
Such is our
ทิ้ง carry ไว้เพียงลำพัง อืม อันนี้รู้อีก โอ้โห ตามไปจนได้นะ ยังไงกินอีก วิ่งหนีอยู่ครับ เจอพาราเล็ก อุ้ย แม่คาดกันนิดเดียว เมดเบน teleport ตามมาครับ ตามกระดองไว้ โอ้โห ใบไม่โดนนะครับผม แม่รอดออกไปได้นะครับ นิดเดียว ลำเพจล็อกมาต่อครับ โอ้ยช้าง ช้างแม่งมี อุ้ย สไลด์หนีไปก่อน ช้างมีกันเวทแล้ว ไปไหน มีวอร์ด skill หนึ่งเท่าไหร่เนี่ย สามร้อยกว่าละ อ่า skill หนึ่งความแรงอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ ของ mana สูงสุดนะครับ แล้วก็บวกเจ็ดสิบ mana สองพันสามร้อยก็สองร้อยสามสิบ บวกเจ็ดสิบ นะครับ เป็น สามร้อย อ่า ก็คือพาแรกมันโหดเพราะว่า skill หนึ่งมันความแรงเนี่ย ขึ้นตาม mana นะครับ ยิ่ง mana เยอะ damage ก็ยิ่งแรงตามนะ เออ ส่วนมากพวก ที่เป็นตัว skill อะ แม่งไม่มีใครมีความสามารถนี้เนี่ย ส่วนมาก damage จะคงที่ เช่น damage ห้าร้อยก็ห้าร้อย ออกจอเวทมาก็เพิ่มได้นิดหน่อย แต่พาแรกมันเพิ่มได้ไม่จำกัดตราบใดที่เรายัด mana ไปเรื่อยๆนะครับ เออ มันก็เลยแบบค่อนข้างโหดกว่า กว่าตัว skill ตัวอื่น โอ้ยดูดิอ่ารอรอรอ skill มาดิ มาดิ รอ skill สวนแล้วเรียบร้อย โอ้แลกกันไปอ่ะ แล้วยังไงแรมเพจ เจอสไลด์ออกเป็นบิงมา โดนขังไปแล้วครับ โอ้โห ตายแล้วแรมเพจ เมดเบนเข้าหลังแล้ว ได้อยู่ เฮ้ยเต่า ulti เกี่ยว เมดเบน teleport เข้าครับ ulti ไป ยังไงได้ไหมโอ้โห เต่าได้นะครับ ราชาเข้าป่าเอไปก่อน ว้าวดิ รออะไร อ๋อใช้ mana เจ็ดสิบห้าครับ ตอนนี้ mana มีหกสิบ รอเวลารอเวลา <laughs> พกถุงด้วย อ่ารอรอ warp mana mana มาแล้ว เอาไป warp mana ครบแล้ว อ่า warp แล้วครับ นะพาอะไรกันแล้ว ใครก็ได้ออกกระทาฟ้าหน่อย อ่า กระทาฟ้าก็ช่วย ulti นะครับ ช่วยเพิ่มความสามารถนี้โดยการแปลง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าความเสียหาย เป็นเวทแบบพิเศษนะครับ ลด cooldown สิบห้า วินาที และลดการใช้ mana ครึ่งหนึ่ง โอ้โห ดีมากเลยกระทาฟ้า ไปดี อย่างไงล่ะ
แบบ กูจะแทงให้มิดเลย
แบ่งคนละตัว ตีป้อมไป ปาดสวย เก็บทาโร่ไปได้
โถ่เอ้ยนึกว่าเล่นกับคนที่ไหนได้เล่นกับหมู
ไอเบน อุ้ย
Come on, where's the guitar? Now we talking. Engineer, hit it! It's rocking time!
กดเห็นมาล่างครับ อ๋อ นี่ครับสั่งเพื่อนออละ เพื่อนฟาร์มอยู่ แล้วยังไงจ๊ะเอ๋ โอ้ยทาโร่มาร์กแล้ว มาออมาเดียวเดียว อ๋ออะไรวะ เฮ้ยลาลาโดนแล้ว ลาแล้วไม่ร้องมาครับ ลาเกิดมาอีกชีวิต มีบิงอ่ะเข้าทันอยู่แล้วอยู่ล่างกันสี่ตัวนะครับ แล้วพาแรกบิงมาโอ้โหปาดมาทีนึงดูดีแล้วไหลเป็นน้ำแล้วไปไหนเอ็มป้าสไลด์ทีนึงเก็บสอง ว่าไง แสมห้าโอ้โหเก็บสาม
อย่าดิ้นครับอย่าดิ้น
เหลือช้างตัวเดียวเพิ่งมา โอ้ช้างออกฮาร์ด อืมเอายากหน่อยครับมีฮาร์ดมีกันเวทด้วยต้องออกตุ๊กตานะครับเลือดเยอะจะแรง แล้วทำไมมึงนอนเดินอย่างเงี้ย <laughs> เออตัวตัวละครบักอะ ป่าเดียวโอ้โห โดนเบาจังอะ ป่าทีนึงอุ้ยดูดิช้างบอกคันคันตายเนี่ย เจอช้างล่อแล้ว รอ skill หนีป่ะครับ เต่าช่วยอยู่มี blink เปิดดัดพอดีกินิกมาโอ้โหเต่าตายแทนครับแล้วยังไงเมเบนเข้ามาช่วยกินิกเปิด ulti ครับนี่ฮะเมดเบน ulti ใส่หายเลยครับทาโร่ไล่ตีอยู่ครับเมดเบน teleport หนี พาแรกถอยไปก่อนแล้ว แล้วยังไงครับยัง mark หัวอยู่ อ่ะรอดละบิง โอ้โหไม่รอดแล้วพาแรกมา ulti มาช่วยป่านะครับเก็บหนึ่งแต่ว่ามานาหมดครับแล้วได้อยู่ ulti แรงเกินเหลือ เอ็ม ห้าตัวเดียวครับสบายแล้วมันไม่มี damage โอ้โห สวย ยี่สิบห้าไปแล้ว เต่ากระทาฟ้าใช่ไหมครับอืม <laughs> อีกอีกห่างไกลอ่ะผมมันเพิ่งได้ของพันเดียวอ่ะ กระถาม่วงหกพันอ่ะโอ้ยอีกยาวอ่ะ ครับผม มันได้หรอได้อ่ะมันใช้ได้หรอ มันจะแรงมากอืม จากยี่สิบเป็นสี่สิบว้าวโหแรงแบบเท่าตัวนะเขาว่า อัปเดตแผ่นใหม่ใช้ได้แล้วหรออันนี้แพทเก่านะครับแพทเก่า ย้อนกลับไปก่อนหน้านะครับ เอาเป็นกิมมอ เขาแจกอะไรวะห้าพันทองเหรอ แจกทุกอันไปยังไม่ได้ดูเลยอ่ะเออเราได้ไหม เรามีแปดพันอ่ะแปดพันเหรียญทองตอนแรกมีเท่าไหร่วะ หรือตอนแรกมีเท่านี้วะผมไม่รู้เหมือนกันอ่ะ ตอนแรกมีสามพันป่ะวะไม่แน่ใจ ห้าพันเหรียญเอาไปซื้ออะไรดีอะ ไปสุ่มปิงโก้ไง ไม่ต้องสุ่มหรอไม่ซื้อตัว อวตารได้ทุกตัวไม่ใช่หรอวะ ปาดมาสวย
อย่าดิ้นครับอย่าดิ้น โถ่เอ้ยนึกว่าเล่นกับคนที่ไหนได้เล่นกับหมู
มาครับต่อครับ ตรงกลางไป
แก๊งนรกตีป้อมชาวสวรรค์แตกแล้ว
เราขอโทษเอ็มพาอ๋อตาที่แล้วอาจจะแบบว่าเล่นในการอะไรอย่างงี้ อ่าแล้วครับตึงไปแล้วครับตีปลาแรกบิงมาล้วงหลังครับเก็บทาโร่ไปได้แล้วยังไง ไปไหนเอ็มพาต่อได้คิวไปนะครับ เรียบร้อย ยังไงด้านบน ลา มาพาแรกบิงมาปาดทีนึงโอ้โหสามารหายเลยช้างแข็งหน่อยครับโอ้โหเก็บสองมาแล้วเก็บสามโอ้ยจะตายเลยเหลือหกร้อยครับเดี๋ยวถอยก่อนรอสกิลครับโอ้โหลำเพียไปหนึ่งแล้วเจอกีนิกล้วงดาเมจเบนันติช่วยก่อนนะครับแล้วป้อมตีตายอีกแล้วโอ้โห แม่งโดนป้อมตีตายสองรอบสามรอบละ อ่ะขึ้นตีตีบาแรกไป ได้ไหมบาแรก อ่ะเดี๋ยวรอพาแรกเกิดก่อนนะครับ มาพาแรกเกิดแล้วครับเพื่อนให้กระทาฟ้ามาแล้วแล้วป้อมบนก็ไม่ได้ด้วย อ๋อ เอาครองดีกว่าตอนนี้เอาเป็นตัวทอง
ห้องตายแล้ว
มาลุย ตอนนี้ก็สกอร์ สิบเก้าต่อสี่สิบแปดเลยพาแรกรอไปสามสิบมีเบเบนสิบ ที่เหลือเพื่อนไม่ได้คิวเลย โอ้ยโอ้ยช้างสายสวนมาแซมผ้าขัง โอ้แต่ว่าแรมเพจอึดอยู่ครับบิงเข้ามาเลยปาดเก็บหนึ่งเก็บสอง ไปไหนมาดีโอ้โหมีตัวทองเหรอโอ้โหเก็บสามเก็บสี่แม่อีกตัวเดียวจะอนายครับแต่ว่าลาไปกิน
กระช่องสวรรค์แตกแล้ว
ไป จี จี
แก๊งนรกตีป้อมชาวสวรรค์แตกแล้ว
สองสามมีสามทาง สองบาร์มีแน่ครับข้างล่างยาวเลยหรือเปล่า
กระช่องสวรรค์แตกแล้ว กระช่องสวรรค์แตกแล้ว
ต่อไปลาคีมาอยู่ เกิดทันนะครับสิบกว่าวิ ไอเบนมานี่ดิห่อเยอะทำไมจบเลย
แก๊งนรกตีป้อมทัพสวรรค์แตกแล้ว
อ่าเตาเกียวแล้วมาแลกตีป้อมก่อนดีกว่า แล้วเปิดตีบิงมาโอเคเก็บไปหนึ่งปาดอีกทีหนึ่ง มาดิ ไปไหนช้างโอ้เก็บสอง นี่โอ้โหเอคราวนี้ ลาได้ครับ ปาดเขาบอกโอ้โหเก็บสามครับเหลือตัวเดียวครับเข้าไม่เข้าลาแทงหน่อยดิมีคองอ่ะ <laughs> แต่ถ้ามาขังลาปาดไปทีหนึ่ง ลามีคองครับ ยังไง เก็บสี่เอาสามแปดไปแล้ว ลามันมีสามชีวิตมีอันตีมีคอง อ่านั่นนะจบครับ โอ้หกร้อยเหรอสกิลหนึ่งไง
แตกแล้ว
มานาสี่พันสามแล้ว โอ้ยอ่ายังไม่จบ ขออีกสักสองคิวได้ไหม ในฐานะอะไรก็ได้นี่ทาโร่ดีกว่าทาโร่ทาโร่ได้แน่ทาโร่ อันตีมาแล้วปาดไปเลยครับนี่โอ้โหแรมได้ว่ะ อันตีแชร์บ่อไปเลยจบก่อนหรือเปล่าครับอ่าได้อยู่สามเก้า ขอตัวหนึ่งขอตัวหนึ่ง <laughs> โอ้โหไม่ได้จบที่สามสิบเก้านะครับ ก็ไปนะครับบ๊ายบาย